สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดสุขุสุคนเนาะ มาพบมาพ้อกับแม่น้องเชอลินอีกแล้ว มื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันมื้อนี้เนาะ เปิดภาพออกมากะข้าวเขียวงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แดดกะสีแดดๆ ไปแดดมา วดไปวดมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกริน มื้อนี้แม่น้องเชอก็ได้ลงมาเลาะท่งอีกแล้วเนาะ เลาะเบิ่งข้าวงามพี่น้องเอ้ย ตาดำเพิ่นกับผู้อยู่เทิงผู้พี่น้องเอ้ย ลงมาหาอันเบิ่งอัปเดตเบิ่งซ่างเฮือนป้าเนาะ ว่าเพิ่นมาเฮ็ดมาหยังนะบ่ เพิ่นลงมือเฮ็ดแต่บ่จังใด โดย ก่อนที่พาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นไปเบิ่งทางเฮือนป้ากะ มาเลาะชมเบิ่งข้าวน้ำซ้ำปลาในไฮ่ในนาเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย ถือว่าคุ้มคักพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะเนาะ หญ้าก็ฮอดบ่มีเลย ปกตินี่ข้าวนาตีนบ้านเฮานี่ อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย รวยแต่หญ้าเนาะ ข้าวบ่ค่อยมี ปีนี้งามคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ผู้นำคันไฮ่คันนากะ หญ้าดกดก สงสัยลุงจอยเฮาบ่ได้มาเกี่ยวเอาพี่น้องเอ้ย ปกติเราสิมาเกี่ยวให้งัวเรา โดย ไป เฮาสิขึ้นไปเบิ่งทางซ่างป้าเลยว่าเพิ่นเฮ็ดหยังหรือว่าขั้นตอนใดตอนนี้พี่น้องเอ้ย ตาดำเพิ่นกะถ่าอยู่พุ่นแดะกับเบอร์ครีมเนาะ แม่น้องเชอลงมาเลาะเบิ่งก่อน ข้าวงามสุคนได้พี่น้องเอ้ย ปีนี้เนาะ แต่ว่าดำถืกช่วงฝนตกพอดี ข้าวก็เลยงาม น้ำก็ท่วมก็บ่โดนเนาะ ปกติน้ำท่วมแบบดำ ดำใหม่ๆ น้ำท่วมก็มันอยากตายพี่น้องเอ้ย อันนี้ข้าวเฮาหว่านโดนแล้วเนาะ น้ำมาท่วมมันก็บ่ตายพี่น้องเอ้ย ตาดำเอ้ย หาลักหมากแตงป้าเตอร์ก่อน ตายเบิดเด้อ แตงแล้วกะยุบไปเลย ถ้าเพิ่นมีหมู่อันนี้ เอ้ย มีไก่ต้าก็อยู่พี่นี่ ไปใส่ดุ ไปหาพ่อ พ่ออยู่พี่บ่ พี่กับพี่ พี่ดุ ได้น้องแจ็คมาอีกอันนี้ มาสบายดีกัน เอาไป เอ้า ขันคอน้องแจ็คบาดนี่ <laughs> ตายคลอแล้ว อ่ะ สบายดีป้าลุงกัน สบายดี โดย ไปขึ้นไปเบิ่ง ขึ้นไปเบิ่งเฮือนป้า ใช่ป้าเตอร์เฮาอยู่ในบ่ ป้าเตอร์อยู่ใน อยู่ใน โดย ไป ป้าเตอร์อยู่ในพุ่น ไปเบิ่งไป คอยเด้อ เพิ่นได้บักแจ็คมาแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อก่อนนั้นเพิ่นนอนเลาะ เพิ่นนอนเว้นเนาะ บัดนี้เอื้อยข้างห้านข้างบ้านเพิ่นลักไปสามมื้อ แจ็คหน่อยเพิ่นใช้ลูกมุดบ่น่ะอ้ามุดดินตีนลูกป้าขึ้นเทิงปะ ขึ้นเทิงบ่ โดยเฮ็ดอะไรก่อน โดยเฮือนไผนี่ เฮือนเฮา เฮือนเฮาเอ้าแต่ดำกว่าเฮือนเฮา ไปขึ้นมาบ่ลูก
เพื่อนจัน
ห่านไปไอ้คิมพาขึ้นเทิงบ่ลูก เออไม่เพิ่นป้าจะไปทางอื่นไอ้คิม ไปทางหลังไอ้คิม ป้าลูกป้าเอ้า
เออไปทางพุ่นก็ได้
โอ้สีอบอ้าวมื้อนี้พี่น้องอากาศเนาะบ่ได้แดดปานใดพี่น้องเอ้ย เหมือนคืออยู่หั่นน่ะทางเทิงพวกก็สิตกมาอีกบ่จังใดเนาะไปแม่ไปน้ำลูกละไป อุ้ย มาเบิ่งเฮือนป้าก่อน เพิ่นลงมือหอดใส่ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้แล้วเพิ่นว่าเนาะถือรางวัลใหญ่กับบ่ปานพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้หยาดใส่หัวเด้อ <laughs> เพิ่นกำลังสาบข้างในพี่น้องเอ้ย เหยียบปูนเด้อ สาวกินข้าวกินน้ำนะบ่นี่ปะ
กินแล้วกิน
เลย
พี่น้อง
เดี๋ยวลุงจ้อยเฮ็ดน้ำบ่
บ่ได้เฮ็ดน้ำ
มาเฮ็ดหยังจ้ะ
เฮ็ดโต้งเพิ่น
เอ้าเหรอเอ้าไอ้ตาว่าพอจ้ะ นึกว่าลุงจ้อยเฮ็ดน้ำ
โจม
ลุงจ้อยเฮ็ดโต่งได้ดักป่าบ่
โต้งไว้อันน้ำมากมาก
เฮ้ยดินเงินงามป้านะ
ได้ลูก
ว้ายไปพาเขาเบิ่งแหน่ไปพาแม่เขาเบิ่งไป
เอาเบิ่งไหม
เด้อมาเบิ่งพี่เมรัต โดย หอดใจแต่ทางเพิ่นจะค้นช่างเพิ่นนี่ ได้ยังให้สร้างกินปะ
ห้าคน มีตำพุงแน่
เออตำบักหุ่ง โอ้ ในเฮือนแมนเซอร์มีอยู่สองหน่วยเอามาให้สร้างเพิ่นกินอีกเด้อ
ไอ้อ้างเบิ่งเห็นบ่
เฮ้ยเบิ่งบ่เพิ่นน่ะระวังเด้อระวังปูนหยาดใส่หัวเด้ออ้าวมาฝากน้องแจ็คไว้เด้อ
เบิ่งพี่ลูก
น้องแจ็คกับหัวโดนพี่น้องเอ้ยยังบ่ใช่กันหมวก ใช่ ไว้อยู่ดอกสร้างเพิ่นหลายคนเนาะรวดเร็วทันใจ สบายดีตุสร้าง <laughs> ไปชู้กับลังได้บ่ อ้าวได้เฮ็ดเมื่อยอ่อนเปรี้ยเบี้ยลอยมา เอ้ยเนาะ
บ่แห้งแล้วติ
บ่ได้แห้งได้บ่บ่แห้งก็นั่งพักผ่อนยากยัง
บ่ได้มีคนคุมติ
เริ่มมื้อนี้ได้บ่นี่ โดย เป็นจังได๋สร้างอันอยู่ดีมีแห้งบ่ได้บ่คือว่าบางคนก็ไปอยู่ห้องหมอจักคนใด
เอาพาญาติเพิ่นไป
เออบ่ได้มีอยู่ที่นี่บ่ เออเป็นญาติเพิ่นซื่อๆนึกว่าสร้างนะเขาห้องหมอ <laughs> วอบร่างกายไว้บ่เนาะ โอ้ไวเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดจุดเชือดจุดเชือดเนาะ
แม่เพิ่นหามาเช้านี่แหละ
เพิ่นพัดให้จักมื้อนี่ปะ
แต่ว่าถามเพิ่น
จักมื้อตุ
โอ้
มื้ออื่นก็ได้แล้วติ
ว่าดอกมือ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผมมาให้บ่ได้
เย็นว่าเบิ่งที่สายจวดว่าทุกคนสิดอกหาคนเนาะทางเบิด
เลย
พี่น้องเอ้ย คือแต่ละคนชวดชาชวดชาดอยู่ อันนี้คือห้องแรกพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกำลังสิ สาบทางในห้องก่อน โดย สาบแล้วก็สิเย็นขึ้นได้เลยเนาะ เออคีมไปเอาอันนั้นมาให้ตู้ช่างหน่อยไป ไปเอาเอ็มร้อยบ่จักเพิ่นกินได้บ่เอ็มร้อยกินบ่ได้บ่จัก สบายดีป้าลุงเนี่ยเด้อ โดยไปเอาไอ้เว้ยสบายดีอยู่นะเอาเอ็มร้อยก็ได้ไปเอ็มร้อยคาราบาวก็ได้ซับกันมาหาคนบ่ โดย หาคนมาให้ตู้สร้างเพิ่นชูกำลังก่อนพี่น้องเอ้ย เริ่มงานมื้อแรกอะบำรุงสร้างให้อันธรรมัดทะแมนก่อนเนาะ เล็กลาเพิ่นลูกเอาหมอกย่านหมอกกันได้มั้ยนี่พักกัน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 แต่ดำย่านหมอกแล้วไม่ตาพักกันพักกันเบิ่งเบิ่งแม่ออกให้ก่อนพักก่อน เออ โอ้ย ไปไปออกนอกผมไปมากวนตู้สร้างเพิ่นให้หัวเด้อ ให้กันน้องน้องให้น้องให้น้องก่อนให้น้องก่อนลูกละให้น้องก่อนน้องแจ็คเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะไอ้ตาใหญ่เลยบ่เอาไว้น้องให้น้องเชอรินนะลูกเนาะ อันลงมาลงมาต่ำเจ้าน่ะขี้ที่อ้ายดินบ่ดุบ่มาพี่มาบอกถือให้มา ไปเอาน้ำมาให้ตู้สร้างไปเอาน้ำมาให้ลุงสร้างเขาเด้อ โดย มาเบิ่งเพิ่นตักขี้ดินพี่ดิน
เออได้กินชื่อดอกลูก
กอยปูนอยู่หน้าบ้านเด้พี่น้อง ใช้ได้ยังได้ยังไปไปไป
ให้เพิ่นไปลูก
ไปยายตู้สร้างเขาไป
เอาไปให้เพิ่นไปลูก
เซ็นป้าไว้พี่น้องบ่ได้เอาลงมาในเฮือนมาขายมาซื้อซอยป้า <laughs> เพราะว่าป้าก็เบิดเวลาป้าเบิดก็เมื่อเติมน้องเชอรินคือเก่า <laughs> ซื้อไปขายมา ไปไปเอาไปห่อยไว้เพิ่นพุ่นแหละ สร้างเขาก็มีแต่วัยรุ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นอยู่บ่ได้แม่นอันรุ่นเฒ่าโอ้ปานใดไวอยู่ดอกชวดจาดชวดจาดอยู่ดอก น้องเชย เอาอยู่นี่ใช่นึกว่า เออลงลูกตัวเองนะพี่น้องเอ้ยทางในเอ้ยมีใช่เนาะเห็นเสื้อสีชมพูคือกันน้องเชยเอ้ยเราก็เดียวเอิ้งได้ลงลูกเลย ลงลูกแล้วตายแล้วบาดนี้เชิญแต่เอาหลายคน สร้างเอ้ย
ใช้ลูก
อุ้มน้องเพิ่น ลงใช่ป้าสร้างมาอีกแล้วบ่12
ยังอยู่เขาไป
เออ บ้านเฮาเองบ่มันยังเพิ่นจะได้ยัง ป้าสภาพเป็นไงพี่น้องเอ้ย
นี่
ไอ้ตา
ให้กว่าสร้างดิ
ให้กลัวสร้างสร้างก่อนบ่ใช่ยาลูกบ่ใช่ยามันฮ้อนมาแม่อุ้มมาอันแม่ถือไหม บ่แม่ถือ
เอ้ยชื่อไปเอาไปไปเอา
ไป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 ซื้อนมไปซื้อนมเออเราก็บ่ได้เอาลงมาให้
อยากได้เลยอยากได้นมเลย
อยากเอานมคือกัน ไปสบายดีสบายดีป้าลุงเนี่ยไปเอานม
สบายดีป้าลุงว่ะ
มาขอบใจป้าลุงก่อน
ขอบใจกัน ขอบใจด้วยแม่ตู้
ขอบใจไม่ตู้ ไอ้ตาถือรางวัลใหญ่ได้นี่บอกไปเนาะ
ให้วะ โอ้ยจ้ะ
ถือรางวัลใหญ่กับปาน
ต้องขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อกับแม่หลายเด้อเนาะที่สุดช่วยทางลูกก็ขอให้มันยืนอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อบ่เจ็บบ่จนเนาะ
เด้ อ โดย โด
มันยืนอยู่ดีมีแฮง
ยสาธุสาธ
โดุ ย
โดยไอ้ตาเนาะ ไอ้ตาจะได้เฮือนงามเด้อวะตา
มาอยู่บ่เฮือนงามนี่ บ่ได้เพิ่นสิโทรประตูมาอยู่ได้เฮือนนั่นค่ะเพิ่นแล้วบ่ได้
โอ้ เพิ่นแล้วเลยโทรเจ้าเรามาอยู่
โอ้ยว่ะ
บอกเรื่องประตูเดี๋ยวก็สิมาอธิบายให้ FC ฟังก่อนพี่น้องเลย
นี่ได
อันมีอัน FC คอมเมนต์เนาะบอกว่าเห็นแต่ทายแม่ตุ้ยพ่อแค่ว่าสินะบ่เห็นทายทางอันตายายของน้องเซอร์เลยว่าเห็นแต่ทายทางปู่กับย่า
โดย พังลูกพังบอกอีกทีด้วยลูก
เอา บอกอยู่หาตาพอตู้ไปใช้
บอกด้วยหาไม่ตู้ ประตูเฮาไปใช้ลูก
เอิ้น
ประตูเฮือนโอ้ยประตูเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่พุ่นแหละทางอัน
อยู่ฮอน โดยต่างบ้าน
ต่างบ้านพุ่นแหละก็บ่ได้มาเนาะบ่ค่อยมาดอกเนาะแต่ทางแม่เพิ่นก็ได้เสียแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย แมน โดยทางยายเนาะคันเฮาเอิ้นกันเนาะหยังตายาย
โดย แม่น อันตายายเนาะเป็นยาย
โดย ตานี่นั่นสิเพิ่นสิไป ว่าง่ายๆเพิ่นเป็นผู้บ่าวโสดพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นไป
ทาง แม่นแล้วก็บ่ค่อยอยู่เฮือนเนาะอยู่ก็อยู่นำลูกนำหลานนี่ก็
โดย เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเดียวกับเฮา
เพิ่นก็บ่ได้ค่อยอยู่โดยไปอยู่พุ่นแหละ
เพิ่นไปอยู่น้ำอ้ายเพิ่นอยู่บ้านสวนที่แม่น้องเชอเคยไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอันรอบก่อนพี่น้องเอ้ย
อ้ายเพิ่นอยู่บ้านอื่น โดย
บ้านสวนของอ้ายเพิ่นนั่นแบบเลี้ยงงัวเลี้ยงแบ้เนาะแบบเฮ็ดไม้เฮ็ดตอกแบบว่าโดย
แม่นก็เลยเฮ็ดนั่นน้ำเพิ่นน่ะเนาะ
แบบขายไม้ขายตอกน้ำนะพี่น้องเอ้ยน้ำไม้น้ำสวนเพิ่นนะ
อยู่เฮือนอยู่ซ่านแล้วก็อยู่ผู้เดียวหั่นแหละคือว่าแหละเนาะ
เราก็เลยไปอยู่น้ำอ้ายเราเนาะแล้วก็ได้เวียกได้งานน้ำอ้ายเราในสวนนะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ด
ก็นานๆมาทีเนาะบางทีก็แม่น้องเชื่อก็ไปเยี่ยมเพิ่นบางทีเพิ่นก็มาเยี่ยมลูกทางบ้าน
ไม่จะให้ โดย มาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานอยู่เฮิงนั่นยังมาเทื่อนึงดอกพี่น้องเอ้ย
โดยแม่น้องเชื่อก็บ่ได้ค่อย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
โดย
ส่วนยายน่ะ
พุ่นแหละยันสิแม่นนั่นมาใส่บาทพุ่นจักบัดนี้สิได้มาพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยจากโลกนี้ไปดนเลย แม่นอยู่ยันใส่บาทเดือนเก้า
ยันเดือนเก้ารับพุ่นจักเพิ่นก็เนาะไปเทื่อมีเวียกมีงานเพิ่นก็มาอยู่
เลย บัดนี้เดี๋ยวไอ้ตาสิแล้วเพื่อนงามเดี๋ยวสิโทรประตูมาอยู่ว่าบัดนี้ฮะ
เราสิมาอยู่บ่ให้เราเอาเมียมาอยู่บ่
เราสิมาสั่งเราไปเฮ็ดเวียก เรามีผู้สาวรอประตูนะ
ให้ได้มีผู้สาวมาอยู่บ่พังบอกป้าลุงเนี่ย
วะ เรามีผู้สาวใหม่หรือวะ
ตู้มีผู้สาวบ่
<laughs> ให้ประตูเอาผู้สาวใหม่วะ
เอ
โอ้ยมีแต่สิเปิดใจพอห้างลูกห่า
อไป ผมแม่นลูกหนึ่งลูกสองได้ที่ลูกห้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ลูกห่า โอ้ยลูกหนึ่งลูกสองได้พอห้างลูกห่าพี่น้องเลย
โอ้ยว่าไปว่ามากับโปรโมทพ่อเลยอันแม่น้องเชอนี่กัน
<laughs> พอตู้วอนพอใหญ่วอน โปรโมทพอแล้วว่ะ เดี๋ยวเรามาดินน้ำสีอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเลยเนาะแต่ก็เคยแม่งเคยถ่ายหลายรอบอยู่ให้เราให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
โดย บางอันผ่านเพิ่นบ่เห็นเนาะเพิ่นก็ถาม
แต่ว่า แม่นแบบบาง FC เพิ่นบ่เคยเห็นอะนะว่าแมงเซอร์เป็นหยังเด้ คือบ่ได้ถ่ายอันทางพ่อแม่ตัวเองลงอันคลิป จักเทื่อว่าซั่นเนาะเห็นแต่ถ่ายคลิปแม่ตุ้ยลงว่าซั่นทางแม่กับพ่อว่าจันลงเรื่อยอยู่ว่าซั่นเนาะ ก็อธิบายให้พี่น้องฟังแล้วเนาะว่าพ่อนี่อยู่ต่างบ้าน เพิ่นไปเฮ็ดเวียกกับอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ้ายเพิ่นแบบเป็นเฮ็ดบ้านสวนบ้านหยังเนาะกว้างเติบอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงแบ้หรือว่าเฮ็ดไม้เฮ็ดตอกกับอ้ายแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนทางแม่น่ะเนาะได้จากไปประมาณ10 ปลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย ทางพ่อเพิ่นก็ยังบ่ได้มีใหม่เนาะอยู่ไปตามสภาพแล้วพี่น้องเอ้ยแม่งเชื่อก็พากันเว้าหยอกกับ อันกับเอื้อยกับน้องอยู่ว่าหันคันเรามีเนาะคันเรามีไผมักไผฮักอะให้เราเอาโลดบ่ต้องเกรงใจลูกไปสิเนาะเราก็ว่าเฒ่าแล้วว่าสันสงสัยยังบ่ถึกใจพี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้ก็ มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านป่ายแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่สีราพี่ราน้องเมื่อ เฝ้าห้านพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางห้านเฮาเนี่ยแม่ปุ้งเนาะแม่ปุ้งเบิ่งถ่าพี่น้องเอ้ย แมงเชอก็เลยแล่นลงมาเบิ่งก่อนว่าสร้างเฮือนป่าลงมือไปฮอดใส่เลยเนาะแต่งแล้วพี่น้องเอ้ย แต่งหน่อยแล้ว ปลูกผักแล้วเด้อ ตอนนี้สร้างเพิ่นก็กำลังลงมือสาบข้างในพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้างในห้องนั่นเนาะห้องนี้ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยห้องนี้ยังบ่ได้เฮ็ด ฟังเบิ่งมืออื่น ก็คือสิได้หลายเติบเนาะมื้อนี้เพิ่นลงมือก็ไวพี่น้องเอ้ยหาคน จวดเจียดจวดเจียดเนาะ โดยก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อกับแม่ใจดีละลายเนาะ ที่เพิ่นสดสวยมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นเมตตาฮักแพงทางลูกทางหลานเนาะ โดยถ้าบ่ได้พ่อกับแม่เพิ่นนี่ก็ยังบ่เห็นรูปร่างปานนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางป้าเพิ่นก็ มีแต่เสาเนาะแต่ก่อนบ่ได้มีโครงห้างหยังเลย มีแต่เสากับหลังคาแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ทางอัน พอยเตอร์เนาะพอยเตอร์ก็คือลุงจอยเนี่ยเนาะผัวเราแหละพี่น้องเอ้ยผัวไปทางปาเตอร์เนี่ย เพิ่นไปหาเงินหาคำอยู่ทางฝั่งไทยกับพ่อได้ ทางเสาทางหยางมาแต่พอ เกิดเหตุบอสบายพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นโรคประจำตัวหลายอย่าง ก็เลยพากันมา อันพักอยู่บ้านเนาะพักรักษาอยู่บ้านก็กลายเป็นว่าบ่ได้ไปเลยพี่น้องเลย แบบทางแม่พ่อเพิ่น ก็มาสานต่อให้ป้าเพิ่นเนาะ โดยก็ดีใจน้ำป้าหลายๆพี่น้องเลยถือรางวัลใหญ่กับบ่ปานชมเพิ่นไหว้เราแน่เนาะ โดยก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเนาะ โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาใกล้พี่น้องเลยเนาะ ขอให้ทางพ่อกับแม่นี่ สุขกายสบายใจพี่น้องเลย ไปไสมาไสตลอดปลอดภัยเนาะ โดยทางลูกอะดีใจหลายที่เห็นทางเอื้อยเพิ่นเนาะไล่สมหวังความฝันเพิ่นกะพี่น้องเอ้ยมีเฮือนมีซานอยู่กับลูกกับเต้านี่แหละ เนาะ โดย อ่ะยังเชื่อกับมีแต่สิขอตูลาตู้สร้างเพิ่นเมื่อได้พี่น้องเอ้ย เฮ้อ ปล่อยข้างในอีกบ่
อันตอนนั้นชายมันเปียกเลย
เออฮะชายเปียกร่อนใหม่บ่ ไวอยู่พี่น้องเอ้ย จุดเจี๊ยะจุดเจี๊ยะ ไม่ยากนะ
โอ้
<laughs> ได้กินได้บ่เรียบร้อยแล้วตู้
โอ้ กินแล้ว
เมือป้าก็สา เดี๋ยวสิมาจอบเบิ่งใหม่ โดย โดย
มาจอบกันแต่เช้านะ
โอ้ เอ้า ยามใดก็ได้ว่าได้บ่ เช้าก็กินสองรอบเลย ข้าวน้ำซ้ำปลากินได้แล้วว่าเนาะ อิ่มท้องเลยพี่น้อง พ่อเพิ่นจังไว ก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาเมือเฝ้าฮ้านนำแม่อินเพิ่นก่อนบัดนี้ เด็กหลาขาหุ่นเพิ่นก็ก้องเข่งอยู่ อย่าให้ลูกให้หลานมาทางนี้เด้อ แน่ เพิ่นก่อสร้างอยู่พี่น้องเอ้ย สีหกแน่เนาะ สอนแต่ข้าวนำไฮ่นำนาพี่น้องเอ้ย ยามนี้เขียวกะจีอยู่เนาะ จักหน่อยก็เปลี่ยนภาพมาเหลืองสลึได้พี่น้องเอ้ย เดือนท้ายเดือนหน้าพุ่นแหละเนาะ เดือนตุลาพฤศจิกาพุ่นแหละ มากินข้าวใหม่นำกันเด้อ FC ทุกคนเลยเนาะ คือสิงามอยู่ดอก คือสิได้หลายอยู่ดอกปีนี้พี่น้องเอ้ย แต่เก่าข้าวแบบบางทีเฮาดำมีหญ้าแน่ น้ำท่วมแน่ มันบ่งามปานใดเนาะ ปีนี้คือสิคักอยู่พี่น้องเอ้ย หากเว้าบ่ได้เนาะ เพื่อฮอดยามเฮาเกี่ยว ฝนอาจยังสิตกอยู่เนาะ ยังบ่เบิดฝนพี่น้องเอ้ย ก็สิมีช่วงนั้นก็มีเนาะ อาจสิเกี่ยวไปนำ ตากฝนไปนำ ข้าวก็กลายเป็นว่าข้าวบ่งามพี่น้องเอ้ย ข้าวเม็ดข้าวบ่งาม บ่สวยบ่งามเนาะ บ่ขาว อ่ะ ถามมาดุนมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้ข้าวจักสอบปีนี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจแม่น้องเซอร์พี่น้องเอ้ย ติดตามทุกคลิปเลย พุ่นน่ะ ผู้คนเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์เนาะ แม่น้องเซอร์ก็อ่านทุกเม้นต์ได้พี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแม่น้องเซอร์ บ่ขาดโฆษณาของแม่น้องเซอร์เนาะ พอได้ค่านมของตาดำพี่น้องเอ้ย โดยสำหรับคลิปนี้แม่น้องเซอร์ก็ไปเด้อเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ว่าเฮือนซานป้าเพิ่น ผู้โชคดีของเพิ่นมันนะเนาะ ผู้โชคดีที่พ่อแม่เพิ่นชดช่วยมา พี่น้องเอ้ย เป็นจังใด ตอนนี้ก็กำลังเริ่ม เดี๋ยวมื้อหน้ามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้ว สบายดีเด้อ เบิดสุขุสุคนเนาะ